กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อยู่กับช่อง Liu Liu Channel คนถามมาว่า หนุ่มที่สปป.ลาวรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง หล่อไหมน่ากินไหม อยากรู้ใช่ไหมครับ ไปชมคลิปนี้กันเลยจ้า สวัสดีค่ะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเช่นเก่าเช่นเคยเบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อไก่สิฮอดหน้าหนาวกันแล้ว อย่าลืม รักษาสุขภาพกันในเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เร็วๆสิขอกระแดะนิดๆขอกระแดะนิดหน่อยนะพี่น้องเด้อคือว่าเร็วๆจะมาเปีดวาร์ป5อันดับหนุ่มหล่อที่สุดในลาว คนลาวผู้ใดว่าคนลาวดำผู้ใดว่าคนลาวบ่หล่อผู้ใดว่าคนลาวขี้เหร่ สาวๆต้องดูคลิปนี้แล้วจะร้องกรี๊ดไปตามๆกันเลยจ้า แต่ก็ไม่ใช่ที่สุดหรอกครับสำหรับ Liu Liu นะครับคิดว่าหล่อแล้ว และจะมาเปิดวาร์ปกันว่าเขาทำงานที่อะไรเขาเป็นคนยังไงเขาหน้าตายังไงเขาหล่อไหมและเขามีความสามารถอะไรนะครับเราจะไปชมกันบอกว่า5อันดับหนุ่มนี้คือ Liu Liu ตั้งใจทำเพราะว่ามีพี่ๆคนหนึ่งที่ฝั่งไทยเขาขอมาว่า Liu น้อง Liu Liu ทำคลิป reaction เปีดวาร์ปหนุ่มหล่อที่สปป.ลาวให้พี่ดูหน่อย อยากจะรู้ว่าคนที่สปป.ลาวอยากจะรู้ว่าหนุ่มหล่อที่สปป.ลาวนั้น จะหน้าตายังไง จะเป็นคนรูปร่างยังไง จะหล่อไหมจะกรี๊ดไหม คืออยากจะบอกว่าวันนี้ที่ Liu Liu นำมา 5 อันดับคือ top นำคืออยากจะ5อันดับคือ top 5 ทั่วไฟคืออยากจะบอกว่ามีแต่หัวกะทิมีแต่เด็ดๆกันทั้งนั้นเลยจ้า อย่าพลาดนะคะ เตรียมทิชชู่ได้เลยจ้า อันดับ 5 นะครับ อันดับ 5 ยกให้เป็น บาวเซอร์เนาะบาวเซอร์ซีโร่หรือว่าบาวเซอร์อนุสิทธิ์เนาะเพิ่นก็เป็นคนหนึ่งที่ว่ารูปร่างหน้าตาสูง รูปร่างสูงเนาะพี่น้องเนาะหน้าตานี่ก็เข้มใส่ได้เลยเนาะหน้าทางดังคมเอาการเลยพี่น้องเนาะคือรอหน้าตาอยากจะบอกว่า คือสไตล์แบบลาลามาเลยเนาะแบบว่า เอ็กทาหรือบอกสิเป็นการโพสต์การยังเฮ็ดเวียกอยู่กู้ภัยอีกพี่น้องเอ้ยทำงานอยู่ที่มูลนิธิ โอ้ยคือหล่อมากน่ากินนะ คือหล่อใส่แว่นแล้วดูหล่อดูเท่จังเลยนะครับ นั่นก็คืออันดับ 5 นะครับ ยกให้เป็น บาวเชอร์และหรือว่า พี่เชอร์อนุสิทธิ์นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะอันดับต่อไปนั่นก็คืออันดับ 4 นั่นเอง อันดับ 4 นั้นจะเป็นพี่เออินทวงศ์เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าไอ้บาวเออินทวงศ์เฮานั่นเองไอ้บาวเออินทวงศ์เฮากะเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีพอสมควรเนาะหน้านี่โอ้คืออยากบอกว่าดังคมแบบ ยิ้มมีเสน่ห์มาก คืออยากจะบอกว่าละลายยิ้มแต่ละทีใจละลายเต้นตุบตับตุบตับกันก็ว่าได้นะคะ คืออยากจะบอกว่าเขาเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี คือทำงานมาในวงการบันเทิงก็นานมากแล้วนะคะอยากจะบอกว่าเรากับไทย MV มาโดนนานอะไรนะว่าจะเป็น MV MV ยังเนาะตัวนั้นเนาะฮักหนีสีบัวฮักหนีสีบัวรักนี้สีบัวนะคะเราก็ทายแล้วก็ได้ทายกับแฮนนาแฮนนาที่ว่าไปแสดงรายการ4EVE เนาะออกไปออกรายการ 4EVE ที่ไทยเนาะกับเพิ่นก็เลยฮับประสบผลสำเร็จหลายที่สุดในรายการ 4EVE เนาะ แล้วก็ต่อมาแล้วก็เล่ากับเป็นคนหนึ่งที่ว่ามีความหูพางหน้าตาดีกระสูงเนาะอยากจะบอกว่ายิ้มแต่ละทีใจสาวๆนี่ละลายกันไปตามเลยจ้า แล้วเราก็มาต่อกันที่อันดับ 3 นะคะ อันดับ 3 นั่นก็คือแถมแรมพี่ทอมมี่นั่นเองนะคะ พี่ทอมมี่หรือว่าทอมมี่สันติสุขเนาะสันติสุขอินทวงศ์เนาะเรากับเป็นหนุ่มคนหนึ่งที่ว่าเรียนอยู่ที่ นครโฮจิมินห์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่เวียดนามกำลังศึกษาอยู่ที่เวียดนามว้าวจากจะบอกว่าคือเปิดว่าคือเขาไม่ได้มีดีแต่หน้าตาคือเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำคือนักกีฬาว่ายน้ำนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติลาวเลยนะคะ ทุกคนคืออยากจะบอกว่าสำหรับรูปร่างหน้าตานี่ หล่อมากกล้ามนี่เป็นมัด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 เลยจ้าอยากจะบอกว่าโอ้โห เลือดกำเราจะกระจายแล้วจ้าเขาไม่ได้มีดีแค่หน้าตาค่ะคือเขามีดีทั้งความสามารถและการเรียนนะคะคือเขาเป็นคนชอบ กีฬาเตะบอลคือ ส่วนตัวเขาเป็นคนชอบ กีฬาลอยน้ำคือเป็นอาชีพจิตใจชีวิตจิตใจคือเขาเป็นคนมีพรสวรรค์เขาบอกว่าตั้งแต่เด็กเขาเคยไปลอยน้ำเนาะพี่น้องเนาะเขาเคยไปลอยน้ำเทื่อนึงไหลเขาก็บอกว่าเห็นพี่ๆหันบอกว่าลอยบอแอบลอยบอพอเห็นพรสวรรค์แล้วก็เลยแอบมาฝึกมาแต่หน่อยแล้วก็เป็นนักกีฬามาแต่หน่อยเด้อก็เลยว่าติดทีมชาติเนาะพี่น้องเนาะอยากบอกว่าหล่อตัวจริงนี่หล่อแห้งผิวขาวหุ่นเข้ม สอบสาวๆเห็นนี่จะบอกว่าใจจะละลายเลยจ้า มาต่อกันที่อันดับ 2 นะคะ อันดับ 2 ก็คือแถมแทม พี่เบียร์นั่นเองค่ะหรือว่าเบียร์เบียรณีเนาะพี่น้องเนาะเบียร์เบียรณีเฮากับสีขุนหูหรือว่าขุนตากันในไล่เรามักจะเป็นทายแบบเนาะพี่น้องเนาะทายแบบทายโฆษณาหรือว่าสิเป็น เราก็มีงานถ่าย MV เนาะถ่ายละครแล้วก็น่าจะถ่ายแต่ว่าละครนี่เฮาก็บ่ได้ติดตามมาเนาะแต่ว่าเป็น จำพวกถ่ายโฆษณานี่มันคือติดตามหลายคือบอกว่าเป็นผู้ชายที่มาดเข้มแล้วก็หล่อเนาะพี่น้องเนาะยิ้มยิ้มยิ้มสวยมากคือแล้วยิ้มแบบว่ายิ้มแต่ละทีคือใจละลายเลยอ่ะโอ้โหอยากจะบอกว่า สวยมาก มีทานี่รวย คือเลิศอ่ะคือมันดีอ่ะแม่หนูอยากละและมาต่อกันที่อันดับสุดท้ายนะคะอันดับสุดท้ายคือจะพลาดไม่ได้ถ้าไม่ใช่หนุ่มคนนี้คือเขาอยากจะบอกว่าเขามีดีกรีถึงเป็นถึงนายแบบ มีระดับการเรียนไปเรียนถึงต่างประเทศนะคะท่านผู้ชมแล้วเราจะบอกว่าเรื่องหน้าตานี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเรื่องหน้าตานี่อยากจะบอกว่าหล่อเข้มมากเลยค่ะเขาคนนี้ก็คือ แถมทะเล มพี่แม็กนั่นเองนะคะแม็กพงแม็กหรือว่าแม็กพงสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกับเป็น หนุ่มคนหนึ่งที่ว่าโด่งดังจากซีรีส์รักนี้ สีบัวเนาะพี่น้องเนาะเคยได้ออกไปแล้วก็ได้แสดงคู่กับ แฮนนาสาวลาวเนาะที่ว่าไปโด่งดังคือที่เราบอกไปก่อนว่าที่ไปโด่งดังอยู่ในรายการ 4EVE เนาะพี่น้องเนาะคืออยากจะบอกว่ารูปร่างหน้าตานี่สูงขาว อยากจะบอกว่าจมูกนี่โด่งมาก จมูก โอ้ยมาแล้วจะเอา โอ้ยโอ้พระเจ้าจอร์จคืออยากจะบอกว่าใจละลาย ชอบ อุ้ยเสื้อขาวใส่แว่นคือตีรูปนี้ตีโอ้ยกินไอศครีม คือน่ารักอ่ะ ดูยังไงก็น่ารัก อุ้ย กวักแบบเท่าไหร่น้อง 1,500ไปไหมน้อง จะแบนไหมนะคลิปเราจะแบนไหมนะ อย่าแบนข่อยเด้ออย่าแบนข่อยเด้อพี่น้องเด้อจบผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิป 5 อันดับหนุ่มที่อยากจะบอกว่าที่สาวๆเห็นแล้วต้องกรี๊ดไปตามๆกันเลยนะคะ อยากจะบอกว่าแต่ละคนนี่ top five นี่คืออยากจะบอกว่ามีแต่เด็ดๆกันทั้งนั้นเลยเฉือนกันไม่ลงจริงนะคะท่านผู้ชม คืออยากจะบอกว่าทั้งหล่อทั้งหน้าตาดีรูปร่างดีนิสัยดีและ ยังมีมากความสามารถอีกท่านผู้ชมเรียนเก่งเรียนดีโอ้โหคือใจจะละลายอ่ะอยากจะบอกว่า คือเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เอาทุกคนได้ปะ อยากได้อะคืออยากได้จริงๆเนี่ยเอาหมดทุกคนเลยนะจ๊ะและ สำหรับ info นะครับ info ก็อยู่ที่ ด้านความคิดเห็นนะครับ ถ้าท่านไหนอยากจะไปติดตามก็ฝากไปติดตามพี่ๆทั้งหลายได้นะครับ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ไปติดตามกันจ้า และในนั้นมีใครโดนใจ ท่านผู้ชมบ้างก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่าง เพื่อที่เราจะได้พูดคุยกันเลยนะคะ จากกันไปวันนี้เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ Liu Liu ด้วยนะจ๊ะและท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นดีๆ หรือว่ามีไอเดียดีๆ อยากให้เราทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างเลยจ้า บ๊ายบาย